การตามขั้นตอนพิธีการทางพราหมณ์ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ เสร็จจากพิธีพราหมณ์ก็จะเป็นการประกอบพิธีเจริญพุทธ
มาแม่แม่ยับเข้ามาแม่ มาจากผูกแขนหลวงพ่อ
ยับมานั่งพี่ก็ได้นั่งล่ำมานั่งข้างพี่ก็ได้บ่ต้องมัน ยกเว้นแต่ทางท่านผอ.ทางท่าน ข้าราชการเจ้าหน้าที่เฮานั่งเก้าอี้นั่งง่ายๆผู้นั่งง่ายๆก็จะนั่งพื้น ผู้นั่งยากๆนั่งเก้าอี้เอานะครับ ยับมาใกล้ๆทางผ่านใบสีพี่ สูงเด่นเป็นสง่าเป็นสิริมงคลนะครับ ได้ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อท่านพระครูโอภาสวีรคุณได้จุดเทียนชัย เครื่องยอดผ่านใบสีกราบนิมนต์ก็ได้
เอาลูกหลานเฮาพนมมือขึ้นเด้อญาติพี่น้องลูกศิษย์ลูกหา ตอนนี้หลวงพ่อ ออดหลวงพ่อพระครูโอภาสวีรคุณจุดเทียนชัยยอดบายศรี ในวาระอันเป็นมงคล 67บ่หันหลายดอกแล้วเบื้องหน้าว่ามัน50กว่า สุภมังคเลือดลำฤทธิเดชลือซ่าหน้าโทสุดยอดย่านไตแก้ว สวัสดีนอมในข้องพุทธบาทคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ยกใส่เก่าย่อไว้ระหว่างเสียน ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระสงฆ์ขอบูชาคุณมารดาคุณบิดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ไว้เนื้อเสียนเกล่าว ได้กราบถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูโอภาสวีรคุณ ในการจัดการจัดงานฉลองอายุวัฒนมงคล 67 ขวบปีแล้วในมือนี้ลูกหลานทั้งหลายได้มาพร้อมเพรียงเฮียงหน้าเพื่อ น้อมถวายมุทิตาสักการะเป็นบันต้นในการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญน้อมถวายให้หลวงพ่อเฮาถาดขันแข็งแห้งอยู่เป็นห่มโพใหญ่ใบหนา ให้ลูกให้เต้าให้ศิษยานุศิษย์ทั้งไกลทั้งไกลได้เดินทางมาในเถื่อนี้บัดนี้ตัวผู้ขาหมอสู่ขวัญแทนธรรมวงศ์สุขโขสิได้ขอโอกาสประกอบพิธีน้อมถวายกระทำลาบาสีแด่หลวงพ่อพระครูโอภาสวีรคุณขอพี่น้องเฮาทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจโฮมจิตโฮมใจกันเป็นหนึ่งเป็นเดียวเพื่อโดยน้อมจิตน้อมใจน้อมถวายพรอันเลิศพรอันประเสริฐพรอันมงคลแด่หลวงพ่อพระครูโอภาสวีรคุณขอท่านทั้งหลายได้ตั้งใจ ท่านทั้งหลายได้บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อิมินาสการินา ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการินา ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการินา ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ปริตวานเมตังสเมตามหทัน ตา อาวิกิตจิตตาปริตังหนันตุ สักเขกาเมจรูเปเคริสิกรตเตจันตริเคมวิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรวนะขหานีเคหาวัตุมมหิเก เต ภุมมาจยันตุเทวา จลทลวิสเมยขะกันทพนาคาหา ติทันตาสันติเกยังมุนีรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ สิริมหามังคลกาโลอายัมพทันตาสิริมหา มังคลกาโลอายัมพทันตาสิริมหา มังคลกาโล อายัมพทันตา นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตส สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสียมเสียเสียเสียเสเทพระพรบวรแบนวิเศษอติเรกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลังคโตโลกังสุขังพลัง ชัยมหามงคลบุญอเนกสวัสดีอาทิตุกชัยศรีจันทร์กำจัดภัยเรียศัตรูพินาศอังคันอาจมงคลผุดเป็นบุญแก้วเกิน พาลือหาดลำเลิศมหาพลา สุขี ทิยา แวนวิเศษเสาเป็นเกตแก้วกิ่งโอตมังคลา สุนัขตาสุมังคลา อุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมาดิถี อุตตมมหานาทีมหาสักขีพิลาสด้วยอำนาจอันลือสา มือนี้แม่นวันดีมือนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสาหลวงไกรลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตะวัน มา บัดนี้ฝูงขาทั้งหลายมีแต่ความยินดีสีวิเศษปาลบเหตุแห่งบุญสมภาร ได้โฮมกันมาจัดงานอายุวัฒนมงคล น้อมถวายให้เป็นผลแผ่สร้างทุละอังแผ่ความดีโฮมกันมากะทำลาบาสีอันสมเสื่อนย่อยกยืนปีดาแด่พระคุณทานพ่อแม่ครูอาจารย์พระครูโอภาสวีรคุณบุญอเนกถึงวาระพิเศษแห่งอายุพรรษาการเหิงยาวนาน67 ปีสร้างบำเพ็ญดิถีแห่งพระสังฆเจ้า ว่าระเข้าสู่มงคล ภายในมีพระสังฆเจ้าได้มา ห่วมการห่วมงานภายนอกมีออกตนญาติพี่น้องคุมวัดแจงมาแย่งเขาได้สู้ซอยมาบ่หน่อยนอนดีใจ ถวายให้เป็นยอดแห่งศรัทธา น้อมบูชาคุณหลวงพ่อ ขอเฮียกเอิญเอาขวัญถวายท่านพระครู ผู้มีธรรมอันล้ำเลิศเกิดเป็นมงคลการแก่ลูกหลานในเถื่อนี้ดิที่ล้วนลือซา มาบัดนี้โตผู้ขาพามแทนธรรม กะได้มานั่งศาสตร์เอิญเชิญขวัญ ขึ้นเสมอจอมภาษา ทเชิญขวัญขึ้นเสมอถาดสีจันทร์เชิญว่าเอาขวัญว่ามา พาลัญญาสาม เชิญเอาขวัญขันหาเด้อขวัญแข้งขวัญขาขวัญตาคิ้วกองกองขวัญหลวงพ่อแม้นได้ไปลีสนอยู่คงเขตทางใด ให้ขึ้นมาไว้ไว้อย่าด่วนไปให้สา นาให้เฝ้าขึ้นมากำอารมหลวงหลังใหญ่แจ้งหน้าปัวนี่ได้เป็นที่เศร้าพักยัง โอ้ยขวัญทานให้ด่วนมา ให้ด่วนมา เอิ้นเอาขวัญแน่เด้อแม่เด้อ ว่ามาเด้อขวัญหลวงพ่อเอ๋ย เด้อเด้อ โอ้ยแม่นขวัญหลวงพ่ออยู่ฟ้าฟ้าหน้าภาอากาศหรือคุณเขา แม่นไปนี่เศร้าพักในด้วนมาเข้านี้ นะแนวใดดีจัดไว้ทาขวัญทันมาให้สมเบิงถึงอาหารหลายมากล้นไว้ขวัญเจ้าให้กิน อิ่มล้น ให้เฝ้ามายาลีสนข้าทั้งหลายได้ห้องจน ได้ห้องจน โอ้ยขวัญเจ้า หายด่วนมา ว่ามา เยอะขวัญเอ้ ขวัญท่านมาถึงแล้วเกี่ยวแก่นให้สดสีพุ่นเนเด้อ วันนะผิวให้สดใสพองละไมละมุนเนื้อนาหลวงพ่อ ดังเฮือสำเภาแก้วสินำแนวได้เบิดส่วนพระลาบุญหนุนยิ่งล้วนและเที่ยวส่วนบ่นายหนี นับตั้งแต่มือนี้ ให้หลวงพ่อเฮานี่มีแต่โศกมาหาไสเด้อหลวงพ่อเด้อ คิดแนวใดให้สมหวังดังมาโนไม่แม่น นะบุญนำเห็นแนะนำหอยอันนำห้อยได้บทส่วนบุญกุศลได้ซอยส่วนดีล้วนบ่นายหนี ดิถีการในมือนี้เอิ้นว่าอายุวัฒนมงคล ศรัทธาเฮาได้สากลกมานบยืนพ้นถวายทาน นาว่ามาเด้อควานเอ้ย โอ เด้อเด้อ โอ้ยโอ้ยละน้อ แล้วละว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ ละขออำนาจคุณทั้งไข่พระไตรรัตน์ให้ฮักษา องค์หลวงพ่อแจ้งแยงทั้งสว่างคือน้ำทาน นะคุณอาจารย์ผู้สอนสีอุปชาอาจารย์ทานถึงเจ้าที่เจ้าทานบูรพาอาจารย์ถึงอดีตเจ้าอาวาสให้ค่อยตุ่มดอกเลื่อมน้ำอำนาจธรรมเรื่องส้นบำเพ็ญตนจนสูงค่า คุณครูบาให้ความหู ผู้พ่อแม่ทำวงศาอุปชาอาจารย์สอนให้ทรงพรสำลานล้น นะบรรพชนผู้ก่อตั้งวัดแจ้งนาโปเป็นพลังเจริญยังบ่ถอยลา คุณสมภารเจ้าวัดวา คุณอดีตเจ้าอาวาสให้มาตุ่มดอกซอยสู ในเมืองมุกดาหารสาธุชนได้รับรู้ตั้งใจแพ้ในคำสอนหมู่นิกรมวลประชาย้อนศรัทธาจังมาพอ ขอพระธรรมที่เอ่ยอ้างสานุศิษย์ผู้อยู่หลัง ขอธรรมยังให้หนุนทรง กาสาแผ่นยังดำลง ขอให้ทรงอยู่ซอยเกษมซื่นหลายหมื่นวัน ขอให้หลวงพ่อออดพระครูโอภาสวีรคุณ และขอให้หลวงพ่อท่านสมใจมันบารมี เจริญศรีศักยศทศบารมีไต เจริญในวินัยตุมศีลปัญญาเปียบปทุม เจริญด้วยเมตตาพอง สมาธิเจริญของผ้าผ่องใสในห่มผ้ากาสานีหงวิไล และขอให้หลวงพ่อได้วันนะสมบูรณ์ผล สมบูรณ์ชนไตสิกขาวัฒนาชยากองเจริญของเด้อไปหน้า อันพยาธิโลคา ให้หายลาให้หนีห่าง ให้หลวงพ่อสุขสมหวัง มีพลังนอกแก่งกา ปัญญาท่านให้หุ่งใส และมวลลูกหลานทั้งหลายได้เข้ามาร่วมพิธีกรรมกะทำลาบาสีประเสริฐดีในข้าวนี้ และขอให้ดีไปหน้าสุขสมหวังเด้ออีพ่อ และลูกเสียขอหา น้าจบไป ทั้งใบสีในบรรตน น้อมลำถวายในบรรปลาย ดีใจละหายในข้าวนี้ ให้อีพ่อสุขี ธาตุขันแข็งแรงได้ห้อยปี วันนะใสสมบูรณ์ทวนโอ้ยดีล้วนโค สู่ทางพระลาสาง ให้ หุงใส เหลืองใน โอ้ โอ้ยนอโอ้ย นั่นละนานั่นละนาศรัทธา เอ่ย สาธุเด้อให้หลวงพ่อเฮาถาดขันแข็งแห้งให้หลวงพ่อมีอายุยืนยาวลำลอยขวบปีปลายเด้อพ่อเด้อวันนะสีใสงามดังพระจันทร์เพ่งจามีสุขากายาพร้อมมโนในใสเซินมีพละมีพลังแห้งลมเลือนคือจังไพ่สารสางพญากวงแกงสนามหลวงพ่อถาดขันแข็งแห้งอยู่เป็นหมโพใหญ่ใบหนาหมโพไส้ใบกวงให้ลูกศิษย์ลูกหาตาบต่อลอยขวบปีเด้อพอเด้อสาธุการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญในบั้นต้นมีหอดล่ำได้พอในบั้นปลาย <laughs> ในถวายอีพอในเตียนี้บัดนี้ลูกหลานขอน้อมถวายขอมือเด้อผูกคอต่อแขนถวายหลวงพ่อเฮาในการละครั้งนี้ก็ข้าเถิน บัดนี้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติท่านผอ.สุทศพลสุวรรณไตร น้อมผูกแขนครับผมพี่น้องเฮากับเขามาผูกแขนนั่งล่ำล่ำอีกอยู่ได้นี่เนาะ ตอนนี้พี่น้องเฮาสิผูกแขนบัดนี้นั่งล่ำ กะล่ำเลยพอดีละจักหน่อยหลวงพ่อเจ้าคุณมากก็เจริญมนต์ต่อ เอาเรียนเชิญเด้อพี่น้องเฮาบัดนี้สุผู้ทุกคน
ผ่านไปจาก การ สู่ขวัญของพราหมณ์แท่นธรรม ในช่วงที่กำลังผูกคอมือ คอแขนของหลวงพ่อท่านพระครูโอภาส บ่ให้บรรยากาศได้เงียบเหงานั่งล่ำล่ำอีกจักรอบนึง อย่าเฝ้าหิวกระตาไป ฮะ อย่าเฝ้าไปคั่วอย่าเฝ้าจังคั่วล่ำซะก่อน ล่ำซะก่อน ล่ำพร้อมผูกคอมือพร้อมมันจะเป็นการฉลองไปนั่ อีกหนึ่งเพลงอีกอันเพลงเก่านั่นละ เพลงเก่านั่นละแม่
เพลงเก่าวะค่ะ
แม่นเพลงเก่าเพลงเก่า
ชอบเพลงเดียว
เพลงเดียวนี่ละเพลงเก่าเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้นี่คะแนนเต็ม10จะได้มาเก้าครึ่ง มาบัดนี้ให้ได้15บัดนี้ เป็นการ สร้างบรรยากาศ ล่ำจบพอดีผูกคอมือคอแขนของหลวงพ่อจบพอดีก็จึงจะได้เข้าพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เอาทางออกตนญาติโยมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในช่วงนี้กำลังผูกคอมือ เอา เอาละเอามองยืนนั่นละเอามองนานั่นละ